นิยายเรื่อง ราคีบ่วงรัก ตอนที่ 8 ตาบวมเหมือนคนอดหลับอดนอน นี่คือคำทักของคุณย่าในเช้าวันนี้ คนมีชนักติดหลังได้แต่แก้ตัวพลางๆว่าดูซีรีส์จนดึก เป็นเหตุให้โดนท่านเอ็ดเข้า เมื่อวานเธอหลับเป็นตาย มาถึงบ้านก็ขอตัวขึ้นไปนอน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่อาชวินปลุกให้มากินข้าว พูดคุยกับคุณย่าและมารดาสักพัก ก็กลับขึ้นห้อง จากนั้นก็ เวลานอนไม่ยอมนอน ถ้านั่งหาวย่าจะฟาดให้ก้นลาย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนง่วงนอนมีแค่เธอคนเดียว ทั้งที่นอนพร้อมกัน ไม่สิ อาชวินนอนตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะเธอชิงหลับไปเสียก่อน ตื่นพร้อมกันแต่เขากลับมีสีหน้าสดใส คล้ายคนนอนเต็มอิ่ม ต่างจากเธอนัก เรื่องพวกนี้ไม่เคยเล่าให้มารดาหรือคุณย่าฟัง ทุกครั้งที่ท่านถามถึงความสัมพันธ์ เธอมักจะตอบไว้ว่าเป็นไปแบบเรื่อยๆ มีครั้งหนึ่ง ท่านแย้มถามเรื่องหลานว่าจะมีโอกาสบ้างหรือเปล่า แต่เธอได้แต่อ้ำอึ้งก่อนจะเปลี่ยนเรื่องชวนคุย ไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อคืนบ้างหรือเปล่า พี่อาจอย่ามาเกะกะปอนะ เธอเลยขู่ฟ่อใส่คนตัวโต เขาไปอบรมช่วงเช้าแล้วกลับมาช่วงบ่ายพอดี ใครจะอยากอยู่ใกล้ฮะ หลังมือเคาะศีรษะคนตัวเล็กเบาๆ ชายหนุ่มเปิดประตูตู้เย็น คว้าน้ำแล้วเดินออกไป ปล่อยให้ปวริสายืนเม้มปากลูบส่วนที่โดนเคาะไปพลางๆ แหม ฟ้าสว่างกับฟ้ามืดนี่คนละคนกันหรือยังไงกันนะ หลังจากกินข้าวมื้อเช้าเสร็จ ปวริสาโดนคุณย่าใช้งานด้วยการร้อยมาลัย เห็นว่าจะช่วยใหญ่ข้างบ้านร้อยขาย อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ ถือว่าช่วยๆกันไป เธอเองก็จำได้ว่าตัวเองเคยไปเล่นกับคุณยายคนนั้นมาก่อน บ้านที่ท่านอยู่เป็นบ้านไม้หลังเก่าๆเล็กๆ ซึ่งคุณย่าเธอใจดีไม่เก็บค่าเช่า แถมยังอาสาซ่อมแซมบางส่วนที่พังให้อีก เรามีพอที่จะช่วยเหลือหรือแบ่งปันเขาได้ โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อน อันไหนช่วยได้ย่าก็อยากจะช่วย ได้มานั่งร้อยมาลัยก็ดีเหมือนกัน ไม่ได้ทำมานานแล้ว อีกอย่างจะได้อยู่ห่างๆจากคนที่เอาเปรียบด้วย กระทั่งตอนนี้ก็ยังเห็นวนเวียนไม่ไกล สุดท้ายจบที่นั่งข้างๆคุณย่า ชวนคุยเรื่องอื่นไปเรื่อย บ่อยครั้งที่อาชวินปลายตามองไปที่เจ้าของร่างบาง แต่ทว่าเธอกลับไม่สนใจ มันน่าหงุดหงิดพอตัว แต่พอนึกถึงเหตุผลที่ปวริสาไม่กล้ามอง มันกลับทำให้เขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จนคนรอบข้างค่อนข้างแปลกใจ อาชวินยิ้ม อยู่ๆก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว มีอะไรดีๆที่ย่าไม่รู้หรือยังไง ทำไมถึงได้นั่งยิ้มอยู่คนเดียว เจอกันรอบนี้อาจยิ้มบ่อยนะ แค่ไขเหลือบมองไปทางหลานสะใภ้ที่นั่งไม่หือไม่อือ ตั้งใจร้อยพวงมาลัย ราวกับจะจมกับมันอยู่ทั้งวัน สองผัวเมียคู่นี้มันชักจะยังไงยังไง หรือความปรารถนาของเธอใกล้จะเป็นจริงเข้าแล้ว ปกตินี่ครับ คนโดนจับได้คว้ากาแฟขึ้นจีบ บดบังริมฝีปากหนาที่กำลังจะขี้ยิ้มอีกครั้ง เมื่อเห็นเจ้าหล่อนแอบมองมาแวบหนึ่ง แล้วรีบหลบตา เมื่อพบว่าเขาจดจ้องอยู่ก่อนแล้วยายปอไม่ต้องใส่ดอกรักเยอะขนาดนั้น ย่าชอบกลิ่นมะลิ ผมจะแวะไปซื้อของหน่อย คุณย่าอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ร่างบางผุดลุกขึ้น พางเหลือบมองแม่ตัวดี ที่เอาแต่นั่งสนใจกับพวงมาลัยไม่เปลี่ยนแปลง ย่าอยากได้สาลี่ อาจดูให้ย่าสักโลสองโล เอามาเผื่อคนอื่นๆด้วย ได้ครับ งั้นผมจะไปแล้ว เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นดังกว่าเดิมเล็กน้อย จนแขไขเลิกคิ้วสงสัย แต่พอมองตามสายตาของหลานชาย ถึงได้รู้ นึกขำคนฟอร์มจัด อยากให้เขาไปด้วย แต่ยืนนิ่งออกคำสั่งทางสายตา แล้วใครเขาจะไปรู้กัน ยิ่งมองยิ่งเหนื่อยใจ หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ เห็นที่เธอคงจะไม่ได้กินสาลี่แน่ๆ ยายปอ คะคุณย่า พี่เขาจะออกไปข้างนอก เราก็ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว ปวริศาเลื่อนสายตาไปมองชายหนุ่มที่ยืนกอดอกมองเธอ มุมปากอยากกระดกยิ้มพึงพอใจ เมื่อแขไขออกคำสั่งให้แทน จนสุดท้าย หญิงสาวจำยอมต้องรับคำ แล้วยื่นพวงมาลัยให้กับป้าล้อม ก่อนจะขอตัว10 นาทีในการเปลี่ยนชุด และสำรวจตัวเอง เพื่อที่จะได้ออกไปธุระกับคนจอมบงการ สัมผัสร้อนเผาที่บรรจงจูบไปทั่วทุกส่วน ยังคงจารึกอยู่ไม่จางหาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่โดนกระทำ หรือคนที่อยากจะริมรสอีกหลายๆครั้ง เหลือบมองคนตัวเล็กหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอหันมองข้างทางตลอด ราวกับมันมีอะไรดีๆตลอดเส้นทาง ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เขาเคยคิดว่าอวดดี สุดท้ายจะกลายเป็นคนขี้อายได้ขนาดนี้ ปกติพูดจ้อไม่ยอมหยุดจนปวดหู ใจเขาฮึกเหิม ปนร้อนรุ่ม เมื่อเอาแต่คิดว่าควรสอนหญิงสาวจากจุดไหนดี เขาควรละเลียดชิมเนื้อหวานไปเรื่อยๆ เหมือนครั้งแรก หรือควรจู่โจมราวกับเสือหิวโหย เพิ่มความเร่าร้อนเหมือนคืนก่อนๆที่ผ่านมา ฉันจะซื้อชุดนอน คะ ตื่นจากภวังค์เมื่อเสียงทุ้มแทรกดังขึ้นเข้ามา เธอหันไปมองคนขับรถ แล้วประมวลคำพูดของเขาอีกครั้ง แล้วแต่พี่อาจสิคะ ฉันหมายถึง ชายหนุ่มยกยิ้มเจ้าเล่ห์ ฉันจะซื้อชุดนอนให้เธอ คนตากลมถึงกับนั่งเงียบ บีบมือเข้าหากันแน่น เนื้อในเต้นเผาจนน่าอาย มันจำเป็นหรือไงกัน ไอ้ชุดนอนเนี่ย เห็นที่ไรก็ถูกถอดทุกที เมื่อคืนมันถอดยากไป หาซื้อชุดที่มันถอดง่ายกว่านี้หน่อย ใส่ไปก็ถอดอยู่ดี เพิ่มความเร้าใจบ้าง แบบเดิมๆมันน่าเบื่อง่าย ไม่รู้หรือยังไง เขาว่าเสียงก้วงหัวเราะ แต่ทว่าปวริศากลับไม่ขำด้วย ประโยคนั้นแทงใจเธออย่างจัง มือไม้ชาไปหมด อาชวินพูดออกมาอย่างง่ายดาย ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ แต่มันกำลังกัดกร่อนหัวใจของเธอ หลายครั้งที่คิดว่าเราปรับตัวเข้าหากันได้แล้ว ความสัมพันธ์ดูแน่นแฟ้นมากขึ้น พูดคุยกันไหลลื่นไม่สะดุดเหมือนช่วงแรกๆ ดูเหมือนจะคิดผิดไปหรือเปล่านะ ที่เขาอารมณ์ดี พูดจาดีกับเธอ เป็นเพราะแค่อยากได้เฉยๆ ซึ่งเธอเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ใกล้มือแค่นี้ โอนอ่อนง่าย เพียงแค่ปลายนิ้วแตะก็จุดติด ดีแล้วไม่ใช่หรือไง ดีกว่าเขาออกไปหาข้างนอก ไปคว้าคนอื่นมาปลดปล่อยเหมือนครั้งแรกๆ ปวริศาควรจะดีใจ แต่ทำไมกันนะ ทำไมเธอถึงยิ้มไม่ออกเลยสักนิด ต้องเลื่อนวันเดินทางกลับฟาร์ม เพราะอาชวินมีธุระต่อที่กรุงเทพ เมื่อวันก่อนเธอออกไปซื้อของกับมารดา แล้วบังเอิญเจอเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน พวกนั้นดีใจยกใหญ่ที่เจอกับเธอ เลยเอ่ยปากชวนให้ไปงานวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็รู้จักแต่ไม่ได้สนิทสนมด้วยเท่าไหร่นัก มาเถอะปอ แกไม่เคยไปไหนกับพวกฉันเลย เดือนหน้าไอจี๊ดมันก็จะไปอยู่ต่างประเทศแล้ว มันได้แฟนเป็นฝรั่ง ยังไงก็ไปเจอกันหน่อย ร้านอาหารแถวนี้เอง ทุกคนคงดีใจ ถ้ารู้ว่าแกไปด้วย แล้วนัดเจอกันกี่โมงเหรอเกด ร้านอาหารที่ว่าเธอผ่านบ่อย เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านสักเท่าไหร่นัก มันนัดไว้5 โมงเย็น สัก 2-3 ทุ่มก็แยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้ว แกไปนะ ฉันจะได้บอกคนอื่นๆ ได้ไว้ถึงแล้วจะโทรหาก็แล้วกันนะ คิดถึงแก ไว้คุยกันพรุ่งนี้ ที่ตกลงไป หากกลับไปอยู่ที่ฟาร์ม คงไม่ได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆแล้ว จะให้ลงมากรุงเทพเพื่อนัดเจอกันก็คงจะลำบาก อีกอย่างเพื่อนจะใช้ชีวิตต่างแดนอย่างน้อยๆ ก็ได้ไปส่งเลี้ยงก็คงดี อาชวินออกไปข้างนอกแต่เช้า ไม่ได้บอกว่าไปที่ไหน บอกแค่ว่ามีธุระ อาจจะกลับมืดๆ เธอรับรู้ได้ว่าชายหนุ่มไม่พอใจเล็กน้อย ที่เธออิดออดไม่ยอมใส่ชุดนอนที่เขาซื้อมาให้ มันเป็นเพราะคำพูดในวันนั้นทำให้เธอเก็บเอามาคิด ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ ปิดไฟด้วยแล้วกัน จะนอน มันยิ่งตอกย้ำความจริงที่เธอแอบคิดไว้ ยายปอทางนี้ทางนี้ เพื่อนหลายคนต่างพากันมองมาทางเดียว ปวริศาส่งยิ้ม แล้วกระชับกระเป๋าสะพายเดินเข้าไปที่โต๊ะกลุ่มใหญ่ เหมือนจะมากันหลายคนจริงๆ แต่ที่หนักใจ เธอเห็นจะเป็นการที่มีธนินรวมอยู่ในนั้นด้วยพอธนินรู้ว่าแกมาก็รีบตกลงทันทีตอนแรกบอกว่าไม่ว่างท่าทางยังคิดอะไรกับแกอยู่แง่ๆเกศรากระซิบกระซาบใครๆก็รู้ว่าเมื่อก่อนธนินจีบปวริศาออกหน้าออกตาแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยเท่าไหร่นักช่างเถอะเธอไม่อยากใส่ใจและไม่อยากยุ่งกับคนแบบนั้นเหตุการณ์ไม่น่าจดจำยังคงติดอยู่ในใจ อีกอย่างคงไม่มีใครอยากยุ่งกับผู้หญิงที่มีสามีหรอกมั้งแต่เรื่องนี้เธอไม่ได้บอกใครๆเพราะไม่อยากมานั่งตอบคำถามนั่งกินนั่งคุยกันสักพักก็ขอตัวออกมาเข้าห้องน้ำแต่ใจจริงเธอออกมากดโทรหาอาชวินต่างหากที่ออกมากับเพื่อนเธอก็ไม่ได้บอกเขาด้วยซ้ำเพราะเมื่อเช้าก็ไม่เจอแล้วอาชวินไม่รับสายตอนนี้มัน2 ทุ่มใกล้จะ3 ทุ่มแล้วเธอนั่งแท็กซี่มาด้วยเพราะเห็นว่าใกล้ๆไม่อยากรบกวนลุงจันทร์แกไม่สบายอยู่ตอนแรกกะว่าหากอาชวินรับสายจะให้เขาแวะมารับกลับบ้านแต่ถ้าไม่รับก็คงจะต้องกลับเองเธอคงไม่คิดอะไรหากสายตาไม่ไปปะทะกับสามีตัวเองที่อยู่ในร้านอาหารนี้เหมือนกันแต่อยู่โต๊ะไกลออกไปนั่งติดหน้าต่างแบบ2ที่นั่งและคนที่นั่งตรงข้ามอาชวินเป็นผู้หญิงซึ่งเธอเห็นเพียงแค่เสี้ยวหน้าเท่านั้นหรือเพราะเหตุนี้เขาถึงไม่ยอมรับสายเธอตามหาปออยู่ตั้งนานเมื่ออยู่ตรงนี้นี่เองปวริศาชักสีหน้าไม่พอใจ รวมถึงออกห่างทันทีเมื่อธนินถือวิสาสะแตะเอวเธอเหมือนจะดึงเข้าหาตัวแบบนั้นจะเป่าเค้กกันแล้วไม่เห็นปออยู่ที่โต๊ะผมเลยออกมาตามยังไงก็ขอบใจก็แล้วกันนะทีแรกเธอตั้งใจจะเดินไปหาอาชวินแล้วถามให้รู้เรื่องแต่พอเห็นธนินอยู่ตรงนี้เธอเลยตัดใจเสียก่อนเพราะยังไงก็ไม่อยากให้เรื่องวุ่นวายอีกอย่างนิสัยของธนินค่อนข้างสอดรู้สอดเห็นเดี๋ยวสิคนสวยเราไม่เจอกันตั้งนานนะปอคว้าแขนเรียวเล็กไว้ทันท่วงทีเขาเล็งเยนี่มานานเกือบจะได้แล้วเหมือนกันแต่ก็มีเหตุให้คลาดกันตลอดพอเรียนจบต่างคนต่างแยกย้ายไม่มีใครได้ข่าวปวริศาเท่าไหร่นักเพราะเจ้าตัวมักไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนครั้งนี้โชคดีที่ได้มาเจออยากจะสานฝันตัวเองให้เป็นจริงได้สักคืนก็คงจะดีไม่น้อยปล่อยหญิงสาวกัดฟันพูดไม่อยากเสียงดังโวยวายให้เป็นจุดสนใจ หลังจากจิ๊ดมันเป่าเค้กเสร็จแล้วปอพอจะมีเวลาให้ผมเป่าบ้างหรือเปล่าสายตาของธนินมองมาอย่างจับจ้วงยิ่งวันนี้ปวริศาใส่เดรสแขนกุดสีชมพูอ่อนกระโปรงสั้นเหนือเข่า แต่ด้วยรูปร่างและทรวดทรงของเจ้าตัวทำให้เห็นสัดส่วนโค้งเว้าอย่างชัดเจน อย่ามาเห็นทีคงจะไม่ได้ เสียงเข้มๆของใครบางคนกลบเสียงเธอเสียก่อนปวริสามองสามีตัวเองที่จ้องมาสายตาอย่างเอาเรื่องเอาราว เธอรีบสะบัดแขนจนหลุดจากการเกาะกุมของธนิน อาชวินขบกรามแน่น ไม่คิดว่าเดินมาเข้าห้องน้ำแล้วจะเจอกับอะไรดีๆ เมียที่ควรจะอยู่บ้านแต่กลับมาอยู่ที่นี่ หนำซ้ำยังจับมือถือแขนอยู่กับผู้ชายคนอื่น มึงเป็นใครวะ ธนินเดือดจัดที่มีคนมาขวางจนได้ ส่วนคนที่เดือดจัดกว่า สาวเท้าก้าวเข้าไปหากระทั่งก้มหน้าลงเล็กน้อย เพราะอีกฝ่ายเตี้ยกว่า ริมฝีปากหนาเหยียดยิ้มก่อนจะพูดเสียงรอดไรฟัน กูเป็นผัว มึงหลับเป็นใคร อย่าได้สะเอะอาชวินหันกลับมาแล้วคว้ามือปวริสาไว้แน่น กลับ ปล่อยให้ร่างสูง จับจูงโดยที่ไม่ได้พูดอะไร เพราะยังไม่เหมาะที่จะพูดมากกว่า เขาไม่ได้พาเธอออกมานอกร้าน แต่พาไปที่โต๊ะของเขาเสียก่อน ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ และเมื่อเห็นอาชวิน หล่อนยิ้มกว้างคล้ายดีใจ แต่เมื่อเลื่อนสายตามองมือที่เขากุมมือเธอไว้ รอยยิ้มนั้นอันตรธานหายไปทันที พี่กลับก่อน มีธุระด่วน ยังไงค่อยคุยกันอีกที ได้ค่ะพี่อาจ หญิงสาวคนนั้นรับคำแล้วส่งยิ้มให้ และมันยังเผื่อแผ่มายังเธอ และมันเคลือบด้วยความหมายบางอย่าง หรือบางทีเธออาจจะคิดมากไป ขึ้นรถ ปวริสายกขาขึ้นแทบไม่ทัน เมื่ออาชวินกระชากประตูออกแล้วปิดดังสนั่น อารมณ์เดือดจัดของชายหนุ่มน่ากลัว จนเธอไม่อยากเผลอสบตา ยังไงคืนนี้ก็คงคุยไม่รู้เรื่องแน่ๆ คืนทะเลาะกัน คุณย่าคงตกใจไม่น้อย อาชวินกดโทรหาจ้อย รอไม่นานอีกฝ่ายถึงกดรับ กูอยากรู้ว่ามันเป็นใคร แล้วนายจะให้จ้อยสืบยังไงล่ะครับ ผมไม่ใช่โคนันนะ ขี้เสือกอย่างมึงทำได้ทุกอย่างไอเวน โถนาย มันคือความรู้รอบตัวเฉยๆ กลับมาถึงบ้าน อาชวินลากตัวเธอขึ้นบนห้อง อย่างดีที่ทุกคนปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ปวริสาเจ็บข้อมือ แต่ทว่าเธอร้องไม่ออก เมื่อเจอกับสายตาแผดเผาของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามี จำให้ขึ้นใจ ตราบใดที่ยังใช้นามสกุลฉันอยู่ เธอไม่มีสิทธิ์ออกไประรื่นกับคนอื่น เก็บอาการบ้าง อย่าให้มันออกมาเพ่นพ่าน จนคนจับได้ว่าเนื้อแท้ของเธอมันเป็นยังไง ออกแรงบีบข้อมือเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นาทีนี้เขาอยากสั่งสอนผู้หญิงที่ทำให้เขาบ้าคลั่ง ค่ะ ปอจะจำให้ขึ้นใจ เค้นเสียงออกไปแม้มันจะแผ่วเบา และไร้น้ำหนัก แต่ทว่าคนตรงหน้าคงจะพอใจ เจ็บกายเธอสามารถทนได้แต่วาจาที่เขาใช้ดูถูกกันนั้นมันกำลังกัดกินหัวใจของเธอจนเวอร์เหนือสิ่งอื่นใดอาชวินดูถูกความรักของเธอที่เขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นโทรไปหาก็ไม่รับเธอยังไม่ว่ากันสักคำเพราะอยากรู้เหตุผลมันอาจจะเป็นธุระซึ่งเธอตั้งใจจะถามเขาพรุ่งนี้แบบเดิมๆมันเบื่อง่ายไม่รู้หรือยังไงหรือแท้จริงแล้วสำหรับเขาเธอมีค่าแค่เรื่องอย่างว่าได้ครอบครองทะเบียนสมรสและได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ว่าจะได้ครอบครองหัวใจของอาชวินตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเห็นเธอเป็นภรรยาหรือเปล่าที่ยอมตกที่นั่งลำบากก็เพื่อความสบายใจของคุณย่าก็เท่านั้นอาชวินหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมเมื่อปวริศาเอาแต่นิ่งงันเธอไม่แสดงความเสียใจหรือความเจ็บปวดออกมาให้เขาเห็นคล้ายกับว่าเจ้าหล่อนยอมรับไกลๆว่าสิ่งที่เห็นมามันเป็นความจริงจะไปไหนก็ไปคืนนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอออกไปนอนที่อื่นแต่ต้องเป็นในบ้านหลังนี้เท่านั้นวาจาที่เอ่ยไล่กระแทกหัวใจคนฟังจนพังไม่เป็นท่าถ้าจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องของเธอจะย้ำให้ฟังอีกทีว่าที่นี่คือบ้านของพ่อหรือจะให้ฉันพูดจริงๆมันคือมรดกของฉันปวริศากลืนก้อนสะอึกพร้อมกับพยักหน้าเบาๆเธอไม่สามารถสบตาชายหนุ่มได้แม้แต่วินาทีเดียวเกรงว่าหยาดน้ำตาที่เอ่อคอขึ้นมาจะทำให้เขาโมโหมากกว่าเดิมก็แค่โดนไล่ไปนอนที่อื่นเธอควรจะดีใจด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงเจ็บและจุกได้ถึงขนาดนี้เท้าเล็กพาตัวเองเดินออกจากห้องโดยมีสายตาดุดันมองจนประตูปิดลงฝืนกลั้นสุดชีวิตเธอไม่อยากร้องไห้อีกต่อไปแล้วสิ่งที่เจอมาในวันนี้มันหนักหนาสาหัสเกินไปเลือกที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้ข้างในแต่หากวันไหนที่มันล้นออกมาจนไม่สามารถเก็บไว้ได้เห็นทีคงต้องลาจากกันแบบจริงจังเสียทีคุณปอป้าร้อมงุนงงเมื่อปวริศาเคาะห้องกลางดึกแต่พอเห็นตากลมโตแดงก่ำแล้วก็ไม่อยากเอ่ยถามอะไรมากนักคืนนี้ปอขอนอนด้วยคนนะคะมาค่ะป้าเหงาอยู่พอดีคุณปอมานอนด้วยป้าดีใจจะตายคุณอาจนะคุณอาจทะเลาะอะไรกันถึงทำให้คุณปอเป็นแบบนี้คนแก่ได้แต่อ่อนใจเป็นห่วงก็แต่หญิงสาวตัวเล็กๆที่พึมพำแต่คำขอบคุณเดินกอดเสื้อเข้าห้องนอนปอแวะหยิบชุดที่ตากไว้มาค่ะดีนะคะที่ลืมเก็บไม่อย่างนั้นคงได้ยืมชุดนอนของป้าล้อมแทนครั้นจะขึ้นไปบนห้องเธอคงไม่กล้าไปอาบน้ำเถอะค่ะจะได้นอนสบายๆหญิงสาวพาตัวเองเดินเข้าห้องน้ำจัดการอาบน้ำอาบท่าจนสบายตัวแต่ภายในใจ ยังเต็มไปด้วยความหม่นหมองและคงไม่หายไปง่ายๆป้าล้อมนอนข้างบนเถอะค่ะปอนอนข้างล่างได้เธอรีบประคองป้าล้อมทันทีเมื่อเห็นว่าท่านจะลงไปนอนข้างล่างปอมารบกวนป้าล้อมแท้ๆไม่เอาค่ะอย่าพูดแบบนั้นสิคะป้ายอมนอนข้างบนก็ได้หญิงสูงวัยบีบมือนิ่มเบาๆไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันแต่เธอก็อยากให้กำลังใจอีกไม่นานหรอกสักวันคนตรงหน้าจะเอาชนะใจคุณอาจของเธอได้แน่นอนป้าล้อมคะถ้าไม่สบายใจไม่ต้องเล่าให้ป้าฟังก็ได้ค่ะอย่าบอกคุณย่ากับคุณแม่นะคะป้าจะไม่บอกคุณท่านค่ะคุณปอนอนเถอะนะคะพรุ่งนี้เราตื่นเช้าฝันดีค่ะทันทีที่ไฟในห้องดับลงความเจ็บปวดย่างกลายเข้ามาทาบทับจนเธอแทบหายใจไม่ออกเธอนอนหลับตาทว่าน้ำตายังคงรินไหลไม่ขาดสายเสียงสะอื้นดังก้องในหัวใจแต่ไม่อาจเล็ดลอดออกมาข้างนอกได้ใช่เธอเสียใจน้อยใจไม่อยากเห็นหน้าอาชวินผู้ชายใจร้ายคนนั้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ